สิ่งที่ผ่านที่แล้วไปแล้วให้แล้วไปเถอะ ไม่คิดให้ทุกข์ให้เศร้าใจ สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจบเกมกันไปแล้วนะครับระหว่างญี่ปุ่นกับทีมชาติไทย ซึ่งสกอร์ออกมาผมจะไม่ตอกย้ำ ในเรื่องของความรู้สึกแฟนบอลชาวไทยนะครับ ซึ่งผมก็ทายสกอร์ไว้ก่อนหน้านั้นแหละครับว่าไทยนั้นโดน 5 ลูกขึ้นไปแน่นอนแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นครับ แต่น่าแปลกใจและน่าเสียดายมากก็คือทีมชาติไทยน่าจะยิงได้สัก1หรือ2ประตูนะครับในเกมนี้แต่มันทำไม่ได้ครับ โดยหลังเกมอิชิก็ได้กล่าวว่าการได้ลงเล่นในสนามกีฬาแห่งชาติในวันขึ้นปีใหม่ เป็นประสบการณ์ที่วิเศษสำหรับทีมชาติไทยเราแพ้แบบขาดลอยแต่อย่างที่ผมพูดไปไม่ว่าเราจะโดนยิงกี่ประตูเราจะไม่ท้อนี่คือความท้าทายที่ผมเคยเจอมาก่อน ดังนั้นผมจึงดูเกมนี้ด้วยความภาคภูมิใจตั้งแต่ต้นจนจบนี่คือการคุมทีมชาติครั้งแรกของผม ผมตระหนักทันทีว่าทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่นห่างชั้นกันแค่ไหนดังนั้นผมจะนำประสบการณ์จากเกมนี้ ไปใช้ในการแข่งขันครั้งต่อไปทางด้านเจริญศักดิ์วงกรเผยถึงความแตกต่างระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากแพ้แบบขาดลอยโดยกล่าวว่าก็ดีใจที่วันนี้ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ต่อสู้กับญี่ปุ่นได้อย่างสนุกครับแน่นอนครับว่าวันนี้เราได้เห็นญี่ปุ่นทั้งเรื่องการจ่ายบอลการพลิกบอลการทำเกมซึ่งพวกเขามีรูปแบบชัดเจนมาก จริงๆเราก็น่าจะมีเวลามากกว่านี้ถ้าโค้ชอิชิได้คุมทีมมากกว่านี้จริงๆมันก็เป็นการเตรียมตัวที่กระทันหัน แล้วเราก็มาเก็บตัวกันไม่ครบทีมด้วย แต่เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างอยู่แล้ว เราก็ต้องกลับไปแล้วก็ทำงานให้หนักเพื่อเตรียมตัวสำหรับศึกเอเชียนคัพครับผม ทางด้านเลขาโจนายผาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อกีฬาเดลินิวว่าหลังจากที่อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็จะบินกลับไทยในวันที่ 2 มกราคมปี 67 นักเตะจากบุรีรัมย์กับทรูแบงคอกจะแยกย้ายไปซ้อมกับสโมสรก่อน ส่วนนักเตะทีมชาติไทยที่เหลือก็ซ้อมยาวต่อเนื่องไปเลย เมื่อเกมทรูแบงคอกพบกับบุรีรัมย์เตะเสร็จแล้วในวันที่ 6 มกราคม และพอวันรุ่งขึ้นวันที่ 7 มกราคมนักเตะจะกลับเข้าแคมป์ทีมชาติร่วมซ้อมกับทีมทันที ส่วนการเดินทางไปกาตาร์คาดว่าจะเป็นวันที่ 8 มกราคมปี 67 เพราะจะมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดอีกหนึ่งนัดซึ่งตามระเบียบแล้วจะเปิดเผยรายละเอียดของเกมอุ่นเครื่องแบบปิดไม่ได้มากก่อนที่ช้างศึกจะเตะเอเชียนคัพนัดแรกพบกับคีร์กิสถาน ในวันที่ 16 มกราคมปี 67 ถ้ามาดูผลงานของคีร์กิสถานเพื่อนร่วมกลุ่มของไทยในเอเชียนคัพกันบ้างซึ่งซุ่มเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศ UAE และลงอุ่นเครื่องไปแล้ว 2 นัดคือพบกับ อุซเบกิสถานและถูกอุซเบกิสถานเผาเครื่องไป 1-4 นัดต่อมาพ่ายให้กับ UAE 1-0 และนัดต่อไปก็จะพบกับซีเรีย ในวันที่ 5 มกราคม และปิดท้ายพบกับเวียดนามในวันที่ 9 มกราคม ก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ ของคีร์กิสถาน โดยในรอบแรกประกอบไปด้วย 16 มกราคม พบกับทีมชาติไทย 21 มกราคม พบซาอุดีอาระเบีย และ 25 มกราคม พบโอมาน และอีกหนึ่งทีมคือโอมาน หลังจากอุ่นเครื่องเอาชนะจีน 2-0 โดยในครึ่งแรกทั้งสองทีมยังไม่สามารถเจาะประตูกันได้ ครึ่งหลังโอมานได้ 2 ประตูจากอาซาดอัลอาราวีในนาทีที่ 49 และ โมเซนอัลกัสซานีในนาทีที่ 65 จบเกมโอมานชนะจีน 2-0 โดยเกมต่อไปโอมานจะอุ่นเครื่องกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ 6 มกราคมที่สนามอัลนายานอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทีมชาติไทยก็ต้องกลับมาสู้กันต่อนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติเราเหมือนเดิมครับ สู้ต่อไป ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ